ดี กราบสบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวอา สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวคนอินดี้ เช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้อง ต้นฮางนะพี่น้อง หล่นแท้หล่นว่า 2-3 มื้อที่แล้วนะ กองเต็มอยู่พี้ ตอนนี้ก็หล่นใกล้สิเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ยอดเพิ่นก็ขึ้นใหม่ โดนปานว่าเงินหล่นพี่น้อง คันเงินหล่นนี่น้ำบ่ได้นอนดอกนะ สินั่งเฝ้าเบิดคืน แต่ว่าอันนี้มันใบไม้หล่นเนาะพี่น้อง น้ำก็เลยบ่เฝ้า มื้อนี้ก็หยุดเวียกหยุดงานคือเก่าเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอนสวยๆก็ดีอยู่พี่น้อง มีลมเย็นๆ ข้างห้องเฮาก็มีต้นจำปาเนาะ ต้นจำปาพี่น้อง แนมไปอยู่ก้น แนมไปอยู่หั่นพี่น้อง ต้นสูงๆ อยู่ที่อยู่ทางพุ้นเขาเจ้าแอม จักต้นหยังพี่น้อง น้ำว่าเคยเห็นคุ้นๆนะ เวลาอันนั้นมันสิมีดอกพี่น้อง ดอกสีเหลืองแล้วเขาเจ้าแกงส้มก็ได้เลยพี่น้อง บรรยากาศยามสายๆ พี่น้องเอ้ย ดีอยู่ คันมีลมนะ บ่มีลมแล้วก็ฮ้อน คันมีลมมีแดดก็ยังว่าไคเนาะพี่น้อง เย็นแหน่น้อยหนึ่ง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้น้ำสิมาถ่ายอัปเดตอันกำแพงที่ว่าอ้ายเพิ่นก่อไปนะพี่น้อง มื้อนั้นนะก็เคยถ่ายเบิ่งแล้วเนาะ ว่าแล้วหรือยังเนาะพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งนำกัน แล้วก็อ้ายเพิ่นเฮ็ดหยังต่อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน อ้ายชาย อ้ายชายคนที่สาม บ่แม่น คนที่สองเนาะพี่น้อง อังกี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนบรรยากาศเย็นๆ เย็นเด้ นั่งในฮ่มนะ คันลมพัดมานะ คันนั่งในแดด ลมพัดมาก็ฮ้อนหั้นแหละ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ว่าเพิ่นก่อฮอดขั้นใดแล้ว แล้วก็เพิ่นมีงานต่ออีกอยู่บ่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็พากันหยุดเวียกหยุดงานเนาะ แต่ว่าอ้ายข้อยสิได้หยุดงานหรือบ่เด้อพี่น้อง เอาไปเบิ่งนำกันเด้อ สงสัยเพิ่นมีงานพิเศษเฮ็ดบ่จักพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะ โอ้ย พี่น้อง ทางนี้ก็เป็นป่ากล้วย แทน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  นี่พี่น้อง อันนี้แล้วแล้วเนาะ แล้วแล้วพี่น้อง เหลือแต่เจ้านายเอาป้าย เจ้านายบอกว่าสั่งป้ายไว้อยู่เนาะ เจ้านายน่าสิเอาเป็นผ้านะพี่น้อง แล้วก็มาติดใส่ในนี้บ่จัก ก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าเพิ่นสั่งเฮ็ดแบบใดพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก่อกำแพงแล้วแล้วพี่น้อง แล้วไปประมาณ 2 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ฝีมือคุณพี่ข้อยเด้อพี่น้อง เพิ่นเป็นช่างเนาะ ช่างก่อสร้าง แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดงานก่อสร้างพี่น้อง ก่อนสิได้มาเฮ็ดงานร้านอาหารก็ได้ เฮ็ดกลับไปกลับมา บางเทื่อก็เฮ็ดงานร้านอาหาร บางเทื่อก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง ประมาณนี้แหละพี่น้อง ใส่ได้อยู่บ่ แต่บ่ฮู้ว่าป้ายนี่สิเป็นแบบใดเนาะ เจ้านายบ่ทันเอามา เดี๋ยวไปเบิ่งทางในนำกันต่อเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ ลูกค้านั่งบ่ได้ฮ้านก็สิรกนะเด้อพี่น้อง เพราะว่ากำลังปรับแต่งปรับปรุง มีกระเบื้อง มีกระเบื้องเด้อพี่น้องเด้อ มีกระเบื้อง โอ้เพิ่นปูกระเบื้องใหม่เด้อพี่น้อง โอ้ งามเลยสีสัน สีสันสวยงามขนาด โอ้ไปปูอยู่บ้านเฮาเด้เนาะคือสิคัก ลายงามเนาะ น่ะพี่น้อง รับงานพิเศษแต่ว่า
รับจอบพี่น้อง
รับจอบยังมีงานพิเศษเฮ็ด ปูเมื่อวานนี่แต่ว่า กี่ปูเมื่อวานนี่แต่ว่า
ฮะแม่น
ปู
เอามาลงมือเลยสองมือสามมือนี่พี่น้อง มือแรกอะสกัดกระเบื้องเก่าออก เมื่อวานนี่ก็ปู
ปรับแต่ง ปรับปรุงใหม่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันสร้าง ปูกระเบื้อง ลายงามเด้อมักเด้ คือสิบ่ลื่นปานใดดอกบ่จักคือตัวเก่านี่มันสิลื่นได้มีเวลาถูกฝนถูกน้ำพี่น้องตัวนี้นะ สิลื่นได้เวลาลูกค้าย่างเกือบล้มบางคนก็ข้อยเองก็ยังสิล้มนะว่าเพียงแต่ลูกค้า มาเบิ่งสร้าง ปูตะกะโลนำกันเด้อพี่น้อง ประสบการณ์ได้มาจากทางใดนี่
เงานี่แหละ
ประสบการณ์ก่อนสิเป็นน่ะกี้ได้มา
ได้มา แบบไปเฮ็ดงานก่อสร้างนี่แหละ
เฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ในไทยแต่ว่า
อยู่ในไทยหั่น
ประสบการณ์ได้มาจากประเทศลาวหรือว่าประเทศไทย
ประเทศลาวประเทศลาว
โอ้โหได้มาแต่ลาวพุ่นบ่อาชีพหั้นนะอาชีพเก่าบ่
ตะกี้ก็ปูบ่เป็นดอก ไปเฮ็ดงานก่อสร้างก็มีแต่ก่อกับฉาบอะ เป็นกรรมกรมาซะกรรมกรแน่สร้างนำผสมกัน
อืม อืม
แต่ปูกระเบื้องนี่ เห็นเขาเจ้าปูจะเห็นแบบเขาเจ้าแบบบ่อนเฮาไปเฮ็ดงานนำกันนะเขาปู
เคยเฮ็ดอยู่บ่อยู่ว่าหรือว่าครั้งแรก
เฮาก็เบิ่งเอาเขาเฮ็ดแบบใดแบบใดวิธีการของเขา
อืม
บ่มีผู้ใดสอนดอกว่าง่าย
เบิ่งเอาเบิ่ง
แล้วแต่ใจมักว่าซะ ใจมักอยู่พี่น้องก่อสร้างแต่ว่า เฮ็ดไปนานแล้วแพ้ปูน
มือเปื่อย
แม่น เฮ็ดไปนานปูนกัดจังซี่ก็แพ้ปูนก็เป็นตุ่มขึ้นมานะ
อืม
มือเลาะมือเปื่อย
ใครและอายเพิ่นยังมีงานพิเศษข้อยบ่มีงานพิเศษเด้อพี่น้องมีแต่รอถ่ายคลิป ไม่มีงานพิเศษ สีงามอีหลีเด้อ งามแฮงอีหลี มัก ลายงาม สุดยอดเลยอะ นี่บ่ลื่นอีกพี่น้องเอ้ย ยากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าง่ายเด้ ยากอยู่เด้อ ปูกะโลก็ได้
บ่เก่งนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอเฮ็ดได้ พอเข้าใจอยู่หั้นนะ บ่ถึงกับว่าเก่งดอก
เพื่อนข่อยที่ว่าเฮ็ดกับเพิ่นหั้นแหละพี่น้อง ก็เป็นคนก่ออยู่บ้านนะ น้องก็เอื้อย น้องสาวเป็นคนหาเงิน อ้ายเป็นคนก่อ คันจ้างช่างแฮ่งสิเบิดหลาย ใครแต่ว่ามีช่างเนาะ เลยบ่ได้จ้าง ให้อ้ายเพิ่นก่อ งามอยู่พี่น้อง ลายงามเด้อ มักแฮงอยู่เด้
งานก่อสร้างก็มีอยู่ เจ้านายเพิ่นก็
แต่พู้นมาพู้นเนาะ เจ้านายเพิ่นแก้ เพราะว่ามันสิแตกเลยพี่น้อง ตัวเก่าน่ะมันแตก มันร้าวแบบนี้นะ เห็นบ่ คือตัวนี้แหละมันแตกแล้วมันบ่เป็นตาเบิ่ง เพิ่นก็เลยแก้ อีกอย่างก็ช่วงนี้ลูกค้านั่งบ่ได้เนาะ ก็เลยแบบปรับปรุงร้านไปเลยเด้พี่น้อง ประมาณนี้แหละ เพิ่นยังสิมุงหลังคาใหม่อยู่เด้พี่น้อง ได้ยินข่าวแว่วๆ ว่าสิมุงหลังคาใหม่อยู่เนาะกี้ แม่นอยู่บ่แล <laughs> เอาไปซื่อๆ บ่จ้ะ
ต่อเติม ต่อเติม
เออ
ต่อเติมหลังคา
เป็นจั่งใด บ่ซื่อกันบ่หรือว่าใด ได้อยู่ติ ต้องแน่บ่กี้
บ่ เบิ่ง
แน่ว่าซื่อบ่ แบบนี้บ่ หรือว่าจั่งใด ก็ซื่อ
ห่างเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปก็ได้อยู่ แล้วตรงไป เดี๋ยวเข้ามาสิ
นี่พี่น้อง เพิ่นมีเสือกไว้ เพิ่นต้องเน่งเสือกไว้แบบว่าปูตะกะโลนะ ให้มันซื่อกันเนาะ ประเทศลาวเอิ้นปูตะกะโล ประเทศไทยเอิ้นกระเบื้อง ยาแนวใส่นำหลังบ่กี้ ยาแนวนะ
แม่น
เออ ຊ່ວງເຊົ້ານະ ໄຄແຕ່ວ່າຮົ່ມໝ່ອງນີ້ນະ ຄັນຊ່ວງບ່າຍໆໄປແລ້ວຊິແດດແຫຼະ. ງາມພີ່ນ້ອງ. ຕົວເກົ່າກໍທຸບອອກ ທຸບອອກແລ້ວກໍແປງໃໝ່ເບິດເນາະກີ້ເນາະ. ຕົວເກົ່າເອົາຖິ້ມເບິດ ຂົນຖິ້ມເບິດ ແລ້ວກໍຈັດສາກໃໝ່ເບິດນະພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້ານາຍເກົ່າໂທມາເມື່ອກີ້.
ບໍ່
ອ້າວ ເຈົ້ານາຍທີ່ວ່າໃຫ້ເຮັດງານກໍ່ສ້າງຫັ້ນໃດ
งานก่อสร้างมีหลายเจ้านายอยู่ดอก แต่ว่าบ่อยากไปอยู่ดอก ก็ให้ค่าแรงสูงอยู่วันหนึ่ง 500
ເມື່ອຍ ແພ້ປູນ ເຮັດເຫິງເຮັດຫຼາຍກໍແພ້.
ເຮັດງານກໍ່ສ້າງ ເຮັດງານແບບບໍ່ໄດ້ຢູ່ກັບທີ່ນະ ມັນຈະເປັນແບບວ່າໄປຮອບທີ່ຮອບແດນ.
ໄປທົ່ວທີບ ມີໝ່ອງໃດກໍໄປ.
ພັກຢູ່ກະທຸ່ມແດນຢູ່ຊີ້
ຕື່ນເຊົ້າມາ
ຕື່ນເຊົ້າ ກລັບມາຫ້ອງກໍ 3 ທຸ່ມ 4 ທຸ່ມ. ຍາມມື້ເຊົ້າກໍຕື່ນແຕ່ 6 ໂມງ.
ເມື່ອຍ ເມື່ອຍແດ່ ເງິນເດືອນສູງ.
เมื่อยขี่รถ เมื่อยนั่งรถ
ประมาณนี้แหละเด้อพี่น้อง ก่อกำแพงก็แล้วแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มานี่แหละ ปูตะกะโลต่อพี่น้อง ปูตะกะโลแล้วบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังต่อ แต่ว่าสิเทพื้นทางพุ่นบ่จักพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางพุ่นพื้นมันอยากทรุดแล้ว เจ้านายว่า เวลาฝนตกนี่ก็ทรุดลงเลยพี่น้อง แม่นบ่กี้ เพิ่นว่า
มันต่ำ
มันต่ำ เพิ่นสิให้เทใหม่บ่หรือว่าใด
บ่ฮู้คือกัน
ยังบ่ฮู้พี่น้อง
เฮ็ดบ่ได้ดอกผู้เดียว ผู้เดียวบ่ไหวแล้ว เพิ่นหาช่างอยู่เด้พี่น้อง
เออ
หาช่างเฮ็ดต่อเติมหลังคานี่แหละ
ช่วงนี้หาช่างยากพี่น้อง ช่างกลับบ้านเบิดแล้ว <laughs> ช่างหนีกลับบ้านเบิดแล้วเนาะ หนีโควิด วิด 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 โอเคเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งนี่แหละเนาะ อัปเดต ตอนนี้ก็ต่อเติมร้านอยู่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละ งามเลยพี่น้อง ข้อยมักสีนี้นะ งามดีเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเด้อพี่น้อง ทางเข้าห้องน้ำมีสองห้องน้ำเนาะ อันนี้ห้องน้ำผู้ชาย ทางนั้นก็เป็นห้องน้ำผู้หญิง โอเคเด้อพี่น้อง ยาวเติบแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปเด้อพี่น้อง ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง